สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์คนไทยล้วนนะครับ ก็จะเป็นคนไทยทั้งหมดนะครับที่มากดไลค์นะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM นะครับ ขีด ที เอช นะครับ หรือสามารถได้จากคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็สำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้นะครับ จากนั้นนะเพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แต่หากใครนะครับที่ไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลพวกนี้ก็สามารถมากดสมัครผ่านทาง Gmail โดยตรงได้จากด้านล่างนี้เลยนะครับ เมื่อเราทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ให้ย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อทำการลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะครับ ก็จะมีบริการมากมายอยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะบางบางบริการก็สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์ให้บริการอยู่นะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการปั๊มไลค์คนไทยกันบ้างนะครับ โดยให้เพื่อนๆมาทำการคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาเป็นถูกใจโพสต์รูปวิดีโอคลิปวิดีโอคนไทยแท้มีตัวตนนะครับ จากนั้นในส่วนของบริการนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็นบริการแรกได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ทำการอ่านรายละเอียดที่มีไว้ให้นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้ได้เลยนะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นั้นนะครับ ก็ให้เราไปที่ Facebook นะครับทำการเลือกโพสต์ที่ต้องการได้เลยนะครับ กดคลิกตรงวันหรือเวลานะครับ แล้วก็เปิดสถานะของโพสต์นั้นๆด้วยนะครับ เมื่อทำการเปิดแล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์นะครับ มาใส่ในเว็บไซต์ หากทำการปั๊มเสร็จแล้ว ก็สามารถปิดได้ตามปกติเลยนะครับ จากนั้นพิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำจะอยู่ที่ สิบ นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ ห้าสิบ แล้วกันนะครับทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วแล้วแล้วนะครับ แล้วก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ มีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วจะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับ ว่าจะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ หากหากเพื่อนๆนะครับที่ต้องการจะย้อนดูรายละเอียดพวกนี้นะครับ หรือทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ ก็สามารถกลับมาย้อนดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นประวัติการสั่งซื้อที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ทั้งหมดก็จะรวมอยู่ในนี้นะครับ ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อนะครับ ปริมาณค่าบริการราคานะครับ บริการที่เราได้ใช้ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังด้านหลังนี้นะครับ อ่า ตอนนี้รอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ True Money Wallet อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ จะมีให้เราเลือกถึง สี่ สกุลเงินด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น บี ที ซี อี ที เอช บี ซี เอช แล้วก็ ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money โดยใช้เหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ แอปพลิเคชันทางโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นของ Android นะครับ ตอนนี้ส่วน Apple จะอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ครับ สามารถมาคลิกดาวน์โหลดได้จากหน้านี้เลยนะครับ บริการนะครับ ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถ search หาค้นหาได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะปั๊มอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของแต่ละบริการนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้จากด้านหลังนี้นะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ มีคำอธิบายบอกนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกแบบนี้นะครับ มีรายได้รวมนะครับ แล้วก็ได้รายได้ยอดที่รอจ่ายนะครับ สามารถกดส่งส่งเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นวิธีการติดต่อแอดมินนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีการติดต่อ สามารถติดต่อแอดมินได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีการติดต่อแอดมินสองช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สามารถแอดไลน์ไปคุยกับแอดมินได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นการเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวเรื่องนะครับ เลือกหัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็หัวข้อเรื่องที่เราเลือกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือแนบรูปให้แอดมินได้นะครับ แล้วกดส่งตั๋วนะครับ แอดมินก็จะมาตอบข้อความจะอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ขึ้นแล้วหรือยังนะครับตอนนี้ยอดถูกใจของเราขึ้นมาแล้วนะครับ มีแถมมาให้เราด้วยนะครับ ทุกคนก็จะเป็นคนไทยล้วนนะครับ ที่มากดให้เรานะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการนะครับ เพิ่มไลค์เป็นคนไทยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ